สวัสดีครับก็ ผมมากักตัวในสวนกาแฟของผมนะครับ ก็เป็นวันแรกนะครับที่เรากำลังมาถึง แล้วดู ตอนนี้ผมก็ หุงข้าวนะครับผม ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับตอนนี้
ปลาด้วย
เหมือนน่าจะกินได้นะครับเดี๋ยวผมลองดมดูครับ ก็หอมครับผมเดี๋ยวจะลองชิมดู
อ้าวเหี้ยดับ
ก็เห็นอยู่เพราะ มันก็เหมือนแบบเราไป เข้าค่ายใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับใช่ใช่
เหมือนเราไปเข้าค่ายนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ดูไก่ผมครับ ดู ไก่ผมก็อารมณ์ดีนะครับตอนนี้ ดูครับดู ที่เหลือคือเรา เหลือ จากการ ขโมยมานะครับผม ที่เหลือจากเขาขโมยไปบ้างหมากัดไปบ้างนะครับตอนนี้ดู ไก่ผมนะครับ ดู อันนี้เราเพาะกาแฟไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเราตามมาดู อันนี้นะครับ ต้นกล้ากาแฟนะครับ อันนี้คือ ต้นที่โตประมาณนี้คือเรา อันนี้นะครับ เราเพาะปีนี้นะครับ แล้วเราจะปลูกแซมปีหน้านะครับต้นที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ตายอะไรอย่างนี้ เราจะเอาไว้ปลูกแซม เราก็จะเพาะไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ต้นแบบนี้ก็โตอยู่ประมาณ4 บาทนะครับเพราะว่ามันยังไม่โต แต่ถ้าเราไปลงในดินมันก็ได้นะครับ มาต้นสวยมากแบบนี้ ครับผมเราก็เป็นการกักตัววันแรกนะครับ เราได้กักตัว14 วันถ้าเราติดใจในสวนเราอาจจะอยู่ยาวไปเลยก็ได้นะครับส่วนผมก็จะมีฝรั่งนะครับ ฝรั่งดอยครับอันนี้เป็นอาโวคาโดนะครับ อันนี้เป็นกาแฟครับนี่ครับพ่อกาแฟ นี่ โอ้เหงื่อทุ่มหัวเลย
แก้ว อันนี้แก้วครับ นี่มาทำแก้ว
อ๋อจะมาทำแก้วเหรอครับ แก้วอะไรครับแก้วครับแก้วอะไรครับ
แก้วจอก
แก้วจอกมาใส่เหล้าเลยครับใส่เบียร์ครับ
จอก
ใส่จอกนะครับ
แล้วในกางเกงมีอะไรครับ
แล้วในกางเกงมีอะไรครับ
อะโวคาโด อาโวคาโดครับ
โอ
ไม่ใช่พี่นันสับปะรด
้ อันนี้สับปะรดครับ
สล็อต
<laughs> สับปะรดครับ
โอ้โห
โอ
เนี่ยไอ้จอ้ยของเรา
โอ้โหจ่อยมาแล้วครับนี่จ่อยมาแล้วครับ
แบกน้ำมาแล้วครับ
หนักด้วย
ไอ้นี่อะไรครับ
นี่น้ำครับ
โอ้โห
น้ำดื่มของเราครับ
โอ้
โอ้
น้ำดื่มของเราครับ
ดู
อันนี้ลูกไอ้นี่ด้วยครับ
ดู
อันนี้รู้อะไรพ่อ
อัน นี่ลูกมะกอ
นั่นนี่
มะละกอเนี่ยอันนี้
ครับมะกอ
มะกอดดอยเหรอพ่อ
มะละกอ
มะกอดอยหรือบางที
มะละกอ
บางทีก็มีด้วย
คนเมืองเขาอาจจะว่า ไอ้เกาลัดดอย
เกาลัดใช่ใช่
อะไรดอย
เกาลัดดอย
เกาลัดนี่ มะละกอ
อันนี้
มะละกอ
ป่ามะละกอป่า
มะละกอ มะละกอป่าครับ
ที่ติดโลกนิดนึงอ่ะ
อันนี้น้ำเอา
อันนี้นะครับภูมิปัญญาของ
ดูแบบ ภูมิปัญญาครับผม
คนที่นี่นะครับต้องเอาน้ำใส่ตรงนี้นะครับ
บนดอย ครับผม
ต้องน้ำใส่ตรงนี้
ดูนะดู
ที่การทดลองการกินนะครับ โอเค
ชื่นใจพ่อ
ชื่นใจไหมครับเย็นๆนะครับ
แหลมเลยครับ เนี่ยคนนี้เพื่อนผมพ่อจะมากักตัวกับผม14
แรม
วัน
14 วันนะครับ
ครับผม
โอเค
ดูต้องเตรียมให้พร้อมครับผม
ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ
ในสวนผมนะครับยังมีต้นชานี่พ่อ ต้นชานี้เรายังไม่ได้ลงถุงดำนะครับไม่เหมือนกาแฟนะครับ ต้นชานี้คือ เราสามารถ ดึงออกมาถอนออกมาแล้วไปปลูกได้เลยพ่อ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าใบจะร่วงก็ช่างมันแต่มันไม่ตายนะครับ
ครับ
มาจากงอกคนเดียวครับใบชาเนี่ย
ตัวนี้ต้องแต่งมาแต่งหน่อเองเลยครับ
แต่หนอกคนเดียวครับ
อ๋อ
ครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ จะทดลองปลูกทุเรียนนะครับผมจะทดลองปลูกทุเรียนในมูลดอย แม่สลองนอกนะครับจังหวัดเชียงรายครับ
ลองแล้วต้นทุเรียนอยู่ไหนครับ
นี่ครับ ก็ซื้อมาจากลำพูนนะครับผมอ่ะ นี่ครับ มีพริกไทยมีมะพร้าวอะไรอย่างนี้นะครับผม ทดลองมาปลูกนะครับ แล้วมะขามยักษ์ด้วยนะครับก็มาทดลองดู
อ๋อนี่ต้นมะขามยักษ์ใช่ไหมครับ
มะขามยักษ์ครับ
อ๋อ
แล้วมะนาวโมของผมอ๋อ อันนี้คือ อันนี้ผมถอนมาเพราะ อันนี้มะนาวครับ
อ๋อนี่มะนาว
ผมของฝ่ายจากป่าทัดครับ
อ๋อมะนาวลำพูน
มะนาวลำพูน
แก่นใหญ่
แต่ตอนนี้มะนาว เชียงรายครับ
อ๋อตอนนี้มาอยู่ใช่ครับต้องเป็นมะนาว
ครับผม
ไอ้ต้องเป็นมะนาว
มะนาวเชียงรายครับ
เชียงรายโอเคใช่ครับใช่
อันนี้ก็ทุเรียนเชียงรายนะพ่อ
ตอนนี้ก็ทุเรียนส่วนเชียงรายครับผมใช่ครับเพราะมาอยู่เชียงรายใช่ไหม
ทุเรียนไม่สลอนนอกแล้วพ่อ
ไม่สลองนอกโอเคครับ
ออกนอกประเทศแล้ว
อ๋อ
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพ่อนี่ ต้นอะไรนะพ่อ อันนี้สามารถกินไอหัวมันได้พ่อหัวมันอะ
อันนี้จะเป็นบุกหรือเปล่า
เหมือนไอจำบอลนั่นนะพ่อแต่มันมีหัวแบบเรากินได้นะ
น่าจะเป็นบุก หัวใหญ่ๆใช่
ครับผม
ก้อย
ก้อย ครับผม อันนี้ต้นรุ่นไหนนะครับ
ลูกไหน
อันนี้รุ่นไหน
แต่ลูกยังไม่มีนะครับ
ลูกยังไม่มี
เพราะมัน
หมดฤดูครับ
หมดฤดู
พ่อรู้อันนี้ไหมเป็นฝักเบแบนอะ
อ๋อมะแปบ
มะแปบ
มะแปบ
เขาเรียกอะไรนะพ่อ มะแปบ
มะแปบ
มะแปบครับผม
ไม่รู้นะคนเหนือเขาพูดแบบนั้น
โอเค ครับผม โอเคพอแล้ว
โอ้ พื้นที่สวยงามมาก อ๋อต้นกล้วย อ้าวนี่วิวทัศน์ สวยงามเลยเนาะ นี่ เมื่อเช้ามาจากโดนดอยโน่นแดงๆโน่นครับโน่น แดง
เดินมากี่กิโลพ่อ
โอ้ครึ่งกิโลน่าจะไม่ถึงนะครับ จะเป็น10แล้วครับ เหนื่อยมากครับผมพ่อ
ผม แทนนะครับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ